ที่ผ่านมาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนั้นก็เป็นเจ้าภาพต้อนรับผู้นำของหลายประเทศนะครับ ตั้งแต่ผู้นำอิสราเอล ผู้นำจอร์แดนนะครับ แล้วก็นายกญี่ปุ่น ไม่นานนี้ก็มาเยือนที่กรุงวอชิงตันล่าสุดนะครับ ก็คือคราวของนายกรัฐมนตรีอังกฤษนั่นเองนะครับ โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นเปิดทำเนียบขาวต้อนรับนายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์ของอังกฤษในวันพฤหัสบดี โดยถูกคาดหมายนะครับว่าจะใช้โอกาสนี้หารือเรื่องสงครามในยูเครนนะครับ สำนักข่าวหลายแห่งตอนนี้รายงานด้วยนะครับว่าทางอังกฤษนั้นก็เชิญประธานาธิบดีทรัมป์อย่างเป็นทางการให้ไปเยือนอังกฤษและมีท่าทีตอบรับนะครับ ก่อนหน้าการหารือครั้งนี้นะครับประธานาธิบดีสหรัฐนั้นไม่รับปากอย่างเต็มที่ว่าจะการันตีความมั่นคงต่อรัฐบาลยูเครน ซึ่งรวมถึงการสนับสนุนเจ้าหน้าที่รักษาสันติภาพเพื่อให้เกิดการหยุดยิงนะครับ ระหว่าง รัสเซียกับยูเครนนะครับ ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ทางนายกสตาร์เมอร์นั้นเรียกร้องครับ ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวว่าผมหวังว่าจะมีปัญหานั้นให้กังวล เขาบอกว่าการรักษาสันติภาพเป็นเรื่องง่ายมาก เรื่องที่ยากก็คือเรื่องของการทำให้เกิดข้อตกลงนั่นเอง ตามความเห็นของผู้นำสหรัฐนะครับ ตอนนี้ยังมีความเห็นต่างนะครับในหมู่พันธมิตรยุโรปเรื่องการส่งทหารไปยูเครนในอนาคต ซึ่งอังกฤษนั้นสนับสนุนแผนที่ฝรั่งเศสเป็นผู้เสนอ แต่ว่าโปแลนด์และบางประเทศไม่เห็นด้วยครับ ผู้นำอังกฤษกล่าวเมื่อวันพุธว่าผมเชื่อแน่ว่าเราต้องการให้เกิดสันติภาพที่ยั่งยืน และเพื่อให้เกิดสิ่งนั้นเราต้องการันตีเรื่องความมั่นคงนะครับ นายกสตาร์เมอร์เสริมว่าอังกฤษนั้นจะทำตามส่วนที่ตนรับผิดชอบเพื่อส่งเสริมมาตรการนี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงสันติภาพ แต่ต้องได้รับการสนับสนุน จากสหรัฐอยู่ข้างหลังด้วย ขณะที่ผู้นำรัสเซียนะครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินปฏิเสธข้อเสนอใดๆที่เกี่ยวข้องกับกองกำลังรักษาสันติภาพในยูเครนนะครับ เขากล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่าชนชั้นนำตะวันตกนั้นพยายามสั่นคลอนการเจรจาที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ระหว่างรัฐบาลมอสโกและวอชิงตัน เจ้าที่ระดับสูงของรัฐบาลสหรัฐรายหนึ่งที่ไม่ต้องการเปิดเผยชื่อกล่าวนะครับว่าฝ่ายอเมริกันนั้นกังวลเรื่องการส่งทหารลงพื้นที่ โดยทางการกรุงวอชิงตันนั้นต้องการเห็นการหยุดยิงในทางปฏิบัติมากกว่าข้อตกลงสันติภาพที่ครอบคลุมกว้างขวางนะครับ นักวิเคราะห์เจสซีน เวเบอร์แห่งกลุ่มงาน Geostrategy ขององค์กร German Marshall Fund กล่าวว่านายกรัฐมนตรีสตราเมอร์นั้นน่าจะใช้โอกาสในการพบกับทรัมป์ย้ำว่าประเทศยุโรปจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาสันติภาพในสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ แล้วก็มีข่าวนะครับว่าพรุ่งนี้วันศุกร์ตามเวลาสหรัฐนั้น
ครับ
ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนนั้นก็จะพบกับทรัมป์ที่กรุงวอชิงตันนะครับ รายงานข่าวเป็นอย่างไรนะครับ เราจะนำมาเสนอครับ